เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเป็นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เลยใช่ไหมแล้วมาทำกันทำไมผมไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่แรกนะราชการที่เสนอญัตตินี้เข้ามามันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่ชิงดีชิงเด่นที่จะแสวงหาอำนาจไม่ใช่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงปิดสภาหรือมีโควิดเนี่ยสภาก็จะปิดแต่การบริการผมนะป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผมก็จะประชุมต่อมาเรื่อยละซึ่งการที่ผมประชุมต่อมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีไหมที่จะเกิดปัญหาโควิดแพร่ระบาดในที่ประชุมผมที่ผมดูแลอยู่ไม่มีเพราะว่าผมดูแลผมจัดการอย่างเป็นระบบนะแต่ขณะที่ผมประชุมหน้าห้องของท่านประธานสภาก็ มาประสานผมให้หยุดประชุมเอ้ผมบอกหยุดเรื่องอะไรอ่ะในเมื่อผมควบคุมกำกับดูแลได้เรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอีกเยอะแยะเลยที่มันยังค้างคาอยู่ยังไม่เสร็จสิ้นอ่ะหลังต่อมาผมประชุมอีกก็จะให้ผมงดประชุมผมก็บอกว่าเอ๊ะถ้าจะให้การบริการผมงดประชุมเนี่ยผมถามหน่อยว่าการการบริการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชุมหรือเปล่าเขาก็ตอบผมว่าประชุมครับอ้าวแล้วไอ้การบริการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นเรื่องของประชาชนหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่แย่งชิงอำนาจกันคุณยังปล่อยให้ประชุมแล้วผมจะทำให้พี่น้องประชาชนคุณจะไม่ให้ผมงดเหรอผมด้วยพูดด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยนะก็กลับไปเอามีในเรื่องรัฐธรรมนูญที่ถามก็อย่างที่บอกแล้วไงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปีหกสิบใครทำมาก็คณะคสช.ที่มีประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์สามปสี่ปอะไรต่างๆเนี้ยทำมาทั้งนั้นแล้วเขาก็บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้โกงมากที่สุดแต่งตั้งสวให้มาเลือกนายกรัฐมนตรีเองแต่งตั้งกันเองนายกรัฐมนตรีมาจากไหนก็ได้ขอให้พรรคเสนอชื่อคุณประยุทธ์ก็ไม่ได้อยู่ในพลังประชารัฐนะแต่คุมอยู่ได้แล้วเลือกกันเองพอเลือกตั้งเสร็จก็ยังโกงก็อีก คิดคะแนน ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยสาสามหมื่นสี่หมื่นพรรคพระพุทธเจ้าน่ะแค่สี่หมื่นกว่าก็ได้เป็นสสของผมต้องแปดหมื่นกว่านะมันยุติธรรมไหมแปดหมื่นกว่าผมแปดหมื่นกว่าถึงจะเป็นสสคนหนึ่งนะ นะครับมันโกงกันอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเป็นนายกมันภูมิใจเหรอในเมื่อโกงเข้ามามันก็เหมือนตำรวจถ้าโกงเข้ามาก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงข้างมากก็ลากไปที่เพราะประธานสภาก็อยู่ฝ่ายรัฐบาลนะครับก็ลากกันไปอยู่อย่างเงี้ยพอมีการเลือกตั้งซ่อมเลือกทีไรพลังประชารัฐก็ชนะทุกทีเพราะมันซื้อเสียงกันนี่ผมกล้ายืนยันเพราะผมจับได้เยอะนะครับแต่กกตก็ช่วยพวกนี้หมดมันก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะเลือกตั้งปีหกสิบเอ้เลือกตั้งเมื่อปีหกสองหรือใช้รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยเพื่อไทยได้สสเขตหมดปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งตั้งแต่หัวหน้าพรรคลงมาเลยแต่หลุดหมดไม่ได้สักคนหนึ่งนั้นพลังประชารัฐก็มาทบทวนเฮ้ยถ้าเป็นลักษณะนี้เขาดีวันดีคืนที่เขาได้เขตถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าต่อไปเดี๋ยวปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมันจะหลุดเช่นเดียวกับเพื่อไทย งั้นกูก็ต้องแก้ รัฐธรรมนูญ มันเพื่อประชาชนหรือเพื่อพวกมันมันทำเพื่ออำนาจเพื่อพวกมันอย่างเดียวผมไม่ได้เคยสนับสนุนเลยนะผมเคยอภิปรายสนับสนุนตอน เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสมัยก่อนนู่นฝ่ายค้านก็เสนอฝ่ายรัฐบาลก็เสนอประชาชนก็ลงชื่อกันมาแสนกว่าคนก็เสนอก็เข้ามาผมอภิปรายว่าฝ่ายรัฐบาลแก้รัฐธรรมนูญก็เพื่อตัวเองฝ่ายค้านก็แก้เพื่อตัวเองไม่มีประโยชน์ให้เอาร่างของประชาชนเป็นหลักเพราะประชาชนไม่ได้ทำเพื่อตัวเองใช่ไหมไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ผมสนับสนุนอย่างนี้เรามีแค่สิบเสียงนะครับเราก็แพ้สภานี่มันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยเห็นตึกเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะแต่พวกมากลากไปดังนั้นไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรต่างๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นว่าถ้ายังยืน รัฐธรรมนูญหกสิบต่อพลังประชารัฐก็จะปฏิริษีก็จะไม่ได้เพราะกูต้องแก้ให้ได้แล้วพอแก้เสนอร่างเข้ามาทั้งสิบสามร่างแล้วไงเนี่ย นะครับทั้งพลังประชารัฐเพื่อไทยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยไอ้ผมไม่ได้เสนอหรอกเพราะผมไม่เสียงไม่พอก็ต้องรับยอมรับกติกามันจะออกมายังไงลูกชายนะครับ ต้องก็ต้องว่าไปตามนั้นนะเอาปรากฏหลับกันยังไงก็ไม่รู้โหวตไปตกกันไปหมดเหลือญัตติของประชาธิปัตย์ที่ไม่ตั้งใจเสนอเนี่ยผ่านนี่พอผ่านนี้ก็ขอเสนอแก้ไขสองมาตราเท่านั้นเองมาตราแรกจากบัตรหนึ่งใบให้ไปเลือกบัตรสองใบมาตราที่สองก็ขอเปลี่ยนจำนวนสสใหม่จากเขตสามร้อยห้าสิบปฏิริษี หนึ่งร้อยห้าสิบกลายเป็นเขตสี่ร้อยปฏิริษีร้อยหนึ่งขอแก้ไขแค่นี้อ่าเมื่อผ่านผ่านก็ไปตั้งการวิการ แปรยติกันโอ้ทีนี้แปรยติมั่วใหญ่เลยถ้าแก้ไขสองมาตรานี้นะครับมันก็ติดมาตรานู้นแก้ไขมาตราก็มาติดมาตรานี้มาตรานั้นเพราะฉะนั้นการวิการก็ใช้วิธี รวบรัดกรรมการของรัฐบาลที่เป็นประธานเนี่ยใช้วิธีรวบรัดเลยเอาอย่างนี้งี้ปิดไม่ยอมให้อภิปรายกันใครอยากที่จะดำเนินการก็ขอให้เขียนมาแล้วก็เอาเข้าสภานี้ในสมัยนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นญัตติที่ท่านถามที่จะเข้าเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ผมไม่มีทางโหวตให้หรอกใช้ไม่ได้แล้วทราบว่าทราบมาเช้านี่เองฝ่ายที่รับผิดชอบเนี่ย จะถอนไปบางส่วนเพราะอะไรเพราะมันผิดรัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะติดคุกกันนะ ถามว่าทำไมติดคุกอะนะก็มันแก้ไขเกินกว่าที่สภามติที่สภามีไว้ไง สภาให้แก้สองเรื่องจะไปแก้ซะสิบเรื่องเพราะฉะนั้นมาตรารัฐธรรมนูญมาตราสองสามสี่วงเล็บหนึ่งเขาบอกคณะกรรมาธิการปปชมีอำนาจหน้าที่ไต่สวนผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่กระทำการทุจริตปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบกระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เนี่ยใครแก้สองมาตราไปแก้สิบมาตราเนี่ยก็เป็นการกระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญขัดต่อกฎหมายมันต้องไต่สวนดำเนินคดีกัน ซึ่งถ้าญัตติต่างๆนี้เข้ามาอีกเดี๋ยวผมจะเขียนญัตติรวมพลนะครับส่งให้ปปชดำเนินคดีให้ผู้ที่เสนอเข้ามานี่ให้หมดก็คอยติดตามดูแล้วกันนะว่าวันการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้จะเข้ามาในลักษณะไหนนี่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปไปเซ็นชื่ออาจจะได้รับเอกสารเรื่องรัฐธรรมนูญในวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรแต่ไงไหมนะครับผู้สื่อข่าวติดตามดูกันต่อไปก็แล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงในวันนี้ผมต้องขอขอบคุณอย่างสูงที่ให้เกียรติ ผมพูดถึงสองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณน้องๆนะขอบคุณมากๆขอบคุณครับสวัสดีครับ